พี่ตังเดินมาตรงนี้เดินมาตรงนี้นี่
โอ้ยเหี้ยผีเด็กโคตรเกลียดเลยสัตว์
นอนลงได้นะเพื่อน
แต่ทุกใหญ่ไฟกระพริบเลย
มึงก็ไปนอนดิไอ้เหี้ย
พี่ยามาเปิดคลิปตรงนี้พี่พี่นั่งเก้าอี้ได้เออนั่งนี้ก็ได้อะ
เอ็ด
<laughs> แล้ววันนี้เกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่านางรำนะครับ map นี้เป็น map คนไทยนะบอกเลยว่าแค่ชื่อ map นี้ก็รู้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะหลอนขนาดไหนนะเราต้องไปทางไหนอ่ะทางนี้เหรอ
มีทางเดียวนะ
เรือนละครศรีวัฒนา
โอ้โหมีบรรยากาศรอบๆดีเพื่อน
ไม่ได้
เออว่ะพี่
น่ากลัวจังเลย
พี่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 เคยเดินบรรยากาศแบบนี้ไหมพี่ตัง
เคยเออต่างจังหวัดบ้านกูเยอะแยะ
เอ้ย
แล้วเคยเจอไหมเคยเจอไหม
ทำอะไรกูไม่ได้หรอกไม่เคย
เคยเจอไหมที่แบบเกาะอยู่บนปลายยอดไม้อย่างเงี้ย
ไม่พี่พี่ไปทำอะไร
เออไปทำไม
อุ้ย
รุ่นใหญ่อย่างกูไม่มีหรอก
สารว่ะพี่สารว่ะสารล้างว่ะ
คนดีอย่างกูผีไม่มาหาหรอกเขาจะมาหาคนบาปอย่างพวกมึงอะ
<laughs> พี่ดีแค่ไหนวะ
เออ
ผมถามตรงๆ
ดีขนาด
มึงจะดี
นะว่า
มึงดี
ไหนวะ
ดีกับกูก็ตายแล้ว
กับกูแค่ไหนวะกูอยากรู้ว่ะ
ไม่
มึงพูด
ดีกับ
ผมถามตรงๆเลย
มาได้นะ
กูก็ตายแล้วล่ะ
นะว่า
โอ้โหอะไรวะน่ะ
เนี่ยไอ้เนี่ย
มีคนอยู่ว่ะพี่มีมีคนมีคนมีคน
สับปะเหร่อเปล่า
ลุงลุง
เธอมาทำอะไรที่นี่นะรู้ไหมว่าที่นี่น่ากลัวมากนะแม้แต่ลุงของฉันเองก็ไม่กล้าเข้าไปเลยฉันคิดว่าลุงได้เตือนเธอแล้วนะเฮ้อมีแต่หนุ่มสาวอย่างเธอคงไม่ยอมฟังที่ลุงพูดหรอกแล้วไม่ใช่ลุงหรอว่าพูดเนี่ยตอนนี้
เออ
<laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนี่กันแหละคงจะอย่างนั้นนะนะโอ้ย
อืม
ติดเทปคามซีนด้วย
เสียง กูไม่ไปแล้วกูจะกลับบ้าน
<laughs> เจ้าหน้าที่ตำรวจไปก่อนเลยปฏิบัติหน้าที่ด่วนเลย
โอ้
อุ้ย
เฮ้ยผมจำได้ผมจำได้ผมจำได้เลยจำได้หมดทั้งเป็นอ่ะ
เขาบอกว่าให้เราไปหาสีฟ้ากับสีแดงนี้นะครับเอามาที่ศาลนี้ตามสีเลยตามสีเลยเออเออ
อ่าแบ่งเป็นสองฝั่งไหม
ผมไปกับวิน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 
<laughs> น่าน่าน่าสนใจนะน่าสนใจนะ <laughs>
อ่าผมไปสีฟ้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 า
เอาเอาไงเอาไง
เฮ้ยไปสีฟ้าไปสีฟ้า
ผมไปฟ้าผมไปสีฟ้าวินแล้ว
พี่ตามเป็นสีแดงเลยพี่ตามเป็นสีแดงเลย
ผมไปสีฟ้าวินแล้วพี่ไปสีแดงเลย
<laughs> สีแดงเลยไปไป
เฮ้ยมาทางนี้ดิมาทางนี้ดิ
เออไล่อยู่เนี่ย
<laughs>
กลัวอะไรวะมากับกูนี่เพื่อน
เออ
ไม่ไป
เออ
<laughs>
มากับกูนี่เพื่อนเร็วเพื่อน
ไปดิพี่อ่างั้นผมไปวินไอพี่ไปวินไป
เออ
เออพี่มากับผมมา
ไปฝั่งนู้นดิเฮ้ย
ไอ
เฮ้ย
เฮ้ยไหวปะเนี่ย
พี่เป็นเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือไงว่าแม่งไปกับไปทางมากตลอดเลย
มันไม่ได้มันต้องแบ่งเท่ากัน
เฮ้ย
ไปด้วยกันนี่แหละแม่ง
ไม่เอาไม่
เอาไปไป
ไป
เอาไม่เอา
ไปไป อ่าโอเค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 
ถูกถูกตามมาตามมาตามมา
อ่ะตรงกลางคือตรงนั้นอ่ะ
เข้านี่เข้านี่ไปโอเคแล้วก็เลี้ยวขวาอ่าเข้านี่ไปเลี้ยวขวา
ตรงไปเลี้ยวขวา แล้วแม่งตายจริงนะพี่เนี่ยตายจริงๆนะไม่ใช่ตาย
มืดจัดเลย
ที่อะไรวะเนี่ย
เล่นๆอ่ะ
จริงอ่ะ
ตรงนี้มันจะมีทางเข้าขวาอ่าถ้าดูจากแผนที่นะใช่ไหมเออว่ะเออว่ะเออว่ะ
ลุงนี้ก็แจกเกินมาก่อนเออว่า
อันนี้มันหลอกอันนี้มันหลอก
ไปไหนไอ้ไอ้ย่าทางนี้เออ
ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
ทางนั้นมันทางตัน
ตรงนี้นะที่ผมดูอ่ะเออว่ะมันทางตันว่ะพี่ตัง
เถียงคนดูเป็นว่ะเลี้ยวขวานี่
เฮ้ยเพียงพานทำไมวะเออ
ว่าแต่ผมมีคำถามว่ะมันจะมาจากข้างหลังก่อนหรือข้างหน้าวะ
ว่ามาน้อง ไม่รู้ว่าข้างหลังวะ
เอาแล้วแล้วพี่ตังไปถูกทางไหมนะเขาไปไหนกันแล้ววะ
ไม่รู้ ซ้ายมือเนี่ยเจอแล้วเนี่ย
โอ้นี้แม่งงงแล้วว่ะกูลืมแผนที่
ทำไมมันมืดจังวะ
เฮ้ยย่าแม่งจำได้จริงว่ะ
แล้วอ่ะ ใช่เหรอพี่อ่ะเฮ้ย
โอ้ย
อ่ะ
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยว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 
ไม่ม
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ี
ตกใจหมดเลย
ใจเย็นเย็น
อะไรวะเนี่ย
อันนี้คือคือสปาวผีแล้วเมื่อกี้
เออผีมาละนี่ผีมาละ
อ่านี่นี่นี่สีน้ำเงินโอเคไปได้แรกแล้วถ้าพี่ไปเอาแดงนะพี่ตังถ้าพี่ไปเอาแดงอ่ะจบเลยอ่ะ
ไอ้อย่าแซงกูไอ้อย่าแซง เอ้ยอย่าแซงกู
<laughs> กูรู้ว่ามันจะมาโค้งไหนละวันนี้
ไอ้ดูหลังดิ หันไปดูหลังดิเพื่อน
ใช่ไหมเนี่ยถูกไหมพี่
ไอ้ไอ้มึงไม่ดูหลังเลยวะไอ้ไอ้อย่าแซง
กูไปละ กูไป
พี่อาถูกไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอานี่เหรอเออเออ
ไอ้อย่าแซงกู
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ว่ะเออว่ะ อ่ะใส่สีฟ้าไปก่อนเนี่ยเป็นวิญญาณเป็นวิญญาณโอเค
เฮ้ย
เหลือสีแดงอ่ะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะสีแดงยังไงโอ้โหสีแดงเชี่ยสีแดงมันซับซ้อนกว่าเยอะเลยพี่
เดี๋ยวกูดูลาดราวตรงนี้ให้
นี่แหละสีแดงผีออกของจริงแล้วเนี่ย
เรียบร้อย
ตรงสุดอย่างเดียว
เดินตรงไปให้สุดเลยเออแล้วก็ออกขวาอ่ะไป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 
ขวาสามซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งโอเค
นี่แหละนี่แหละทางนี้แหละทางนี้แหละ
ยากเลยเหรอ
จะตามไปจริงๆเลย
ขวาสามซ้ายหนึ่งแล้วก็ขวาอีกที
ขอตามได้หนึ่งโอเคขอตามได้หนึ่ง
รู้ว่านำไปเดี๋ยวมึงรู้ว่า
เออ
มึงก็อย่าแซงกูนะ
เออมึงคนนำกูไม่แซงมึงหรอก
ข้างหลังนะ
พี่ไอ้แซงมันดีเหรอไม่ใช่เหรอคนอยู่หน้ามันจะโดนไม่ใช่เหรอวะ
เออ
กูจะอยู่กลางๆเดี๋ยวกูบอกทางให้
ไม่ต้องบอกทางมึงนำทางไป
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยเลย
อ่าเดี๋ยวผมนายเองมา
ไอ้ไอ้อย่าแซงกู
ใช่เหรอพี่จำได้เหรอ
ผีไม่หลอกคนหลังหรอกเพื่อนจำไว้
stamina กูหมดไอ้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  stamina กูหมด
มึงก็อย่าวิ่งดิ
มึงแซงกู
อันนี้หลอก
ทาง
ทำไมอ่ะ
อันนี้หลอกอันนี้หลอก
ไหนไม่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 
ตรงสุดตรงสุด
อันนี้หลอกอันนี้หลอก
ตรงไปตรงไปให้สุดพี่เออแล้วตรงนี้
ตรงสุดตรงสุด
ทำเสร็จหันซ้าย
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ซ้ายเสร็จ
เฮ้ย
ย่าพาลงระยะจะได้เจอผีอ่ะ
หันขวา
แล้วก็ขวานี้แหละ
ย่าพาลงระยะ
พาหลงหน่อยพี่พาหลงหน่อยพี่
พาลงไหนได้เจอผีอ่ะ
พี่บอกผิดก็ได้พี่บอกผิดก็ได้
เออบอกพี่หน่อยย่า
กูจำทางได้
ไม่พี่ตังเขาไม่ไปคนเดียวหรอกพี่เขาไม่ไปคนเดียวหรอกเชื่อผม
พาทางตันหน่อยย่า
<laughs> เฮ้ยได้แล้วว่ะเอาว่ะมาถูกเฉย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอเนี่ยโน้ตเหรอวันเสาร์ที่สิบเอ็ดตุลาสองห้าห้าเจ็ดฉันได้เข้ามาตามหาน้องชายที่หายตัวไปแต่ถ้าว่าฉันนั้นหลงทางอยู่ในนี้เหมือนกับว่าประตูข้างหน้ามันหายไปตอนที่เราก้าวเข้ามาทุกๆคืนฉันจะได้ยินเสียงโหยหวนของสัตว์ปากใหญ่ นี่ก็นานแล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ออกไปจากที่นี่ปลอหวังว่าคนที่มาพบกระดาษใบนี้จะออกไปได้จากยาดา
เอวีนะย่าวางงานมันออกไปแล้วเว้ยมันเราต้องจำทางกลับมาได้แล้วเว้ยมันวางงานตอนเนี้ยไปตามเพื่อนแล้วมันต้องนำแล้วตอนเนี้ย ต้องไปทางไหนมึงจำได้ไหม
กูบอกให้วางงานพี่ตังไม่ใช่เหรอวะ ทำไมเป็นกูกับพี่ไอไว้
เงา เหี้ยกลัวเหมือนกัน
ไม่มีหรอกเว้ยวินเราจะทางได้ไหม
ไม่มี
ไอ้
นี่ไง
แม่งไอ้เหี้ย ไอ้แม่งจำจำน่าเกลียดอันนี้จำน่าเกลียดไป
<laughs> โอ้จำเป็นโพลีกอนเลย
สัตว์ แม่
เอ้ยไม่ได้ตกใจผีนะตกใจจำสแกร์เอ้ย
กูออกมาแล้ว กูรอด กูรอดแล้วเว้ย
ทางไหนนี่พี่ตังอี
แต่เพื่อนเพื่อนมึงมั่วปะนี่
ตามมาดิ ไม่มั่วไม่มั่วตามมา
เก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 
เอ้ยตกใจหมดเลย
ที่แม่งหัวใจจะวายเมื่อกี้
เพื่อน ใช่เหรอย่าขนาดนั้นเหรอวะ
แล้วพี่เนียนได้ไงวะผมอยากรู้ว่ะ
เวอร์ไป
ผมกำลังเดินเลย
ปิดปากเอาหรือไงวะเฮ้ย
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
เอ้ยกูเม้มอยู่
มันมี
กูใช้
เอ้ย
มัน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 ผีผีมันก็ไปดิ
stamina ไปก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ยมาถูกเฉยว่ะพี่ตัง
เอ้ยเอาว่ามันจำได้จริงนี่ว่า
กูบอกกูจำได้
อ่ะโอเค
แค่นี้ชนะแล้วใช่ไหม
ใส่สีแดงเข้าไปทีนี้ อุ้ย
อุ้ย วัดอะไรวะเนี่ย
กลไกอะไรพี่ประตูเปิดแล้ว
จบแล้ว
เดี๋ยว อะไรอ่ะ
เย้
เข้าไปเลยเข้าไปเลยน่าจะประตูนี่แหละไปโอเคตอนนี้นะโผล่ที่ไหนไม่รู้นะครับอาจจะเป็นมิติพิศวงอะไรสักอย่างทางไหนเขาให้ทำอะไรทีเนี้ยสำรวจกันไหมพี่สำรวจกันไหมสำรวจกัน
เออมีทางขวาทางซ้าย
ขวาก่อนขวาก่อน
ไป
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ขวาร้ายซ้ายดีนะ
มันคือถ้ำมันคือถ้ำมันคือถ้ำเขาบอกว่าให้หาหุ่นไม้ให้ครบแล้วนำมาใส่ตำแหน่งที่ว่างตามห้องที่แผนที่บอกอ่าโอเคต้องไปใส่ที่ไหนอ่ะนี่เหรอเราต้องไปที่นี่ถูกไหม
แล้วมาใส่ตรงนี้
อ่าโอเคโอเค
พุทเฮีย
เอาหุ่นไม้นี่ไปอ่าถูกไหมแล้วเราต้องไปที่นั่นโอ้โหเขาวงกตอีกแล้วหรือวะ
ไอ้ย่าไปไหนวะ
อันนี้ให้ไปอะไร
เลี้ยวขวากลับหลัง พี่ตา ดิไอ้เหี้ย ตรงไปเลี้ยวขวากลับหลังเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย
ทำทรงเหมือนท่องแต่ดูรูป
เออ
ตรงไปเลี้ยวขวา
เว้ยกูเจอผีเว้ย
ใช่เหรอพี่
ตรงไป
มันมาแล้วมันเดินแค่มันแค่มาทักทายเฉย
เหมือนเราต้องหาหุ่นไม้นี่อีกเก้าตัวนะครับไปใส่ที่นั่นนะที่เราจะไป
โอ้ยชิต พี่เจอหุ่นไม้อันนึงแล้วตรงนู้นเลยเห็นมันนะอันนู้นเลยนะ
ต้องหยิบกันคนละอันสองอันนะพี่
แต่ผีมาจากทางนั้นนะเมื่อกี้ทางเนี้ย
พี่ ตังค่ะ
เฮ้ยกูจำทางอยู่เดี๋ยวกูลืม
ผีมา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 
ตรงไปเลี้ยวขวากลับหลังเลี้ยวขวา
โอ้อะไรจำอะไรนักหนาวะ
กลับหลัง
พี่ตาเปขอหนูคอเดีย
กลับหลัง
เนี่ยไปนี่ปุ๊บเข้านี่ก็รู้แล้วเข้าซ้ายปุ๊บรู้เรื่องเลยพี่ไม่ต้องอะไรแล้วมันตันหมดแล้วมันไปไหนไม่ต่อไม่ได้แล้ว
เออ ใช่
ใช่ง่ายๆเลยพี่ออกซ้ายใช่ไหมแล้วพี่ก็ขึ้นบนออกขวาแล้วก็เข้ากลางอ่ะจบเลย เฮ้ยเหี้ยอะไร
มันมาแค่นิดเดียวเพื่อนมาแค่ทักทายเฉย
ไหนอะพี่ไหนพี่ผมยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวมันก็เห็นเดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆไปทางนี้
เฮ้ยต้องไปเก็บหุ่นไม้น่ะ
ไปไปเก็บไม้ไปเก็บไปเก็บตุ๊กตาไม้ก่อนนะ
เออไปเก็บไป
มาดิมาดิไปเก็บไปไปอะไรอ่ะ
ไหวไหมว่า
เอาไปไปซ้ายก่อนก็ได้พี่หรือว่าจะไปเก็บตุ๊กตาให้ครบก่อนไอ้ไอ้ไอ้
ไปกูแยก มันมาแวบๆมันมาแวบ
ตายห่า
สวัสดีครับผมผี และวันนี้ผมจะมาหลอกคุณ
ไอ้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 
ๆนี่ไงมาแล้ว
ไหนบอกว่าแบบไป
ไม่นะ
ไหนบอกว่าแบบมา
กลัวว่าเป็นงั้นแหละมันมาไม่ถึงตรงเนี้ยนี่นี่
ขวาก่อนขวาก่อนขวาก่อนไปไปไปขวาก่อน
นี่นี่ไงอีกอันหนึ่งอันหนึ่งตรงนี้อันหนึ่งตรงนี้นี่
เออเก็บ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 ช่วยกันเก็บช่วยกัน
มันกันผีได้เพื่อนได้เก็บไว้
ใช่พี่เก็บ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 
เก็บแล้วกูเก็บแล้วใครไม่ถือ
เพื่อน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 
พระ เฮ้ยมีไม้มีไม้กันอยู่ไม้กันผี
เฮียพี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันหายไปแล้วว่ะ
บอกแล้วบอกแล้วมันกันผีเว้ย
มีไม้กันผีเว้ย
เออพี่มันกันผีได้พี่ชัวร์
มันกันผีได้เว้ยมึงนำเลยเพื่อนมันกันผีได้เว้ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไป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 
เราได้ครบหมดยังอ่ะ
มันมันต้องเก้าอันพี่เก้าอันอุ้ย
มันใช้กี่อัน เก้าอัน
เฮ้ยซ้ายซ้าย
อุ้ย
นี่ไงอันหนึ่งอันหนึ่งนี่อัน
มีมีอีก
อีกอัน
หนึ่งนี่
อันนึงนะเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
หนึ่งอยู่ซ้าย อุ้ยอุ้ยมันดักหน้ามันดักหน้า
มันโง่จังวะทำไมผีมันโง่จังวะ
หนีไปทางดีกว่า
ไม่พี่มันมีระยะมีระยะแบบอารมณ์ถ้าเราวิ่งหนีไม่ทันมันก็โดนอ่ะเอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
วินวินน้องวินน้องไปน้องหูยโคตรเยอะตรงนี้วิน วินมาตามมึง
ไอสัตว์เข้าโอ่งได้ไหมวะเอ้ยเอ้ย
เราต้องแยกทางกันแล้ว
กูสวย
เจอกันเด้อ
ไอ้ ไอ้สัตว์ พี่ ไอ้เหี้ย
เราต้องแยกทางกันแล้ว
ไอ้สัตว์เสียงกรี๊ดโอ้โห
ของผมตกเลยพี่เอางี้เราแยกกันไปใส่เลย
เออว่างั้นแหละ
ไปแล้วมันมาแล้วย่ามันมาแล้ว
เหี้ยไม่ต้องเก็บมันครบแล้วพี่ ได้ตัวสองตัวไปเลยได้ตัวสองตัวไปเลยเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่
มันมาแล้ว ไอ้ย่าไอ้ย่าเร็วเร็วน้องเร็วเร็ววิ่งวิ่งน้อง ไอ้เหี้ยกูจำทางไม่ได้แล้วไอ้ไอ้ย่ามันมาแล้ว
กูไม่รู้แหละกูไปแล้วไอ้เหี้ยก็
กูจำทางไม่ได้แล้วไอ้เวรเอ้ยมาแล้วย่าไอ้เหี้ย
ใส่ เอาตรงไหนวะไอ้เหี้ยไปไปใส่ตรงไหนวะ
ไอ้ย่ามาแล้ว ไอ้ย่า
แต่ตรงนี้พี่แต่ตรงนี้กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ไอ้เหี้ยจะติดกับกู
กูใส่ไปกูใส่ไปสามนะกูใส่ไปสามนะใส่ไป
เปิดมาติด
ใส่ใส่ไปเลยพี่ใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลย
สามนะ
ยี่เกือบตาย
ทีนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออไปใส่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 
เออเกือบตาย กูใส่สามอันครับ
สวย
เฮ้ยพี่อยู่ตรงไหน
เดินมาเรื่อยเดินมาเรื่อยนี่ตรงนี้ไอ้ตามตรงนี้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 ตรงที่ว่างๆอ่ะที่
กดอีช่องที่ว่างพี่
พี่
ว่างๆเนี่ย
ไอ้
เอาเวลาบินก่อน
แม่งตามกูไม่หยุดเลย
สวยน้องสวยน้องเดี๋ยวพี่ไปเก็บก่อน
มึงไม่มีระยะหรือไงวะ
ไอ้วินทางนี้ทางมันมาวินทางนี้
พี่มันมาแล้ว
ไม่ต้องกลัวน้องมันมันมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
ไหนพี่ใส่ตรงไหนใส่อ๋อนี่เหรอเออว่ะ
ขาดสองอันอันหนึ่ง
ขาง่ายขาง่าย
ขาหนึ่งวินน้องมีปะ
มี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 
เออ
เฮ้ยใส่ใส่กันไวจังวะ เฮ้ยเสร็จแล้วพี่
แน่นอนน้องพี่พี่เก็บระหว่างทางมา
ทีนี้เรามาโผล่ที่นี่เขาให้เราหาหัวนี่ครับเจ็ดหัวแล้วก็เอามาใส่ในห้องนี้เอาไปทำพิธีนั่นเอง
นี่เจอแล้วหัวนึงเนี่ยโอ้โห
เออว่ะมันมีตาด้วยว่ะ
เจ็ดหัวนะพี่เจ็ดหัว
เจอแล้วหัว
อุ้ยอุ้ยเหี้ย
เยอะน่ากลัวว่ะเอ้ยเกินไปย่า
กูลบหลู่ด้วยเนี่ยนี่กูลบหลู่ด้วยกูเหยียบกูเหยียบ
พี่ตังดูดิ ตังดูดิ
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
มึงตก
มันขึ้นอะไรเนี่ยมันขึ้นอะไรวะข้างบนน่ะ
บักบักบักแหละพี่บักแหละบักได้น่ากลัวสุดๆไปเลย <laughs> เฮียอะไรอีกเนี่ย
มันบั๊กแล้วเพื่อน เออ อุ้ยหนุมานเพื่อน
มันขยับได้ไหมเนี่ย
เห็นแล้ว
เออเพื่อนเราต้องมองนะมันขยับได้นะเพื่อนมึงต้องมองให้กูพูดนะกูไปก่อนละมันขยับเพื่อนหลาเพื่อนหลาเพื่อน
เฮ้ยหัวหัวตรงนั้นหัวตรงนั้นพี่ไปเอาไปเอา
มึงอย่ามาหลอกกู
ผีก็หลอกพอแล้วอ่ะคนยังหลอกกันอีกอ่ะ
เหมือนกูเห็นผีนางรำเมื่อกี้จริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่ไหม อุ้ย
ไปตรงนั้น
แต่แต่เพลงเพลงมันมันได้เลยนะเพลงออกมาแล้วนะ เฮ้ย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 
มันมามันมาแล้ว ไอ้ย่าไปถามพ่อเหรอไอ้ย่าไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เลย
หลอกกูแล้ว
โคตรหลอนเลยเพลงเมื่อกี้โคตรหลอนเลยสัส
กูบอกแล้วกูเห็นผีนะกูเห็นผีนางรำจริง
ไปเอ้ย
แล้วห้องทำพิธีอยู่ตรงไหนเนี่ยตรงเมื่อกี้ป่ะอุ้ยเหี้ยตกใจ
โอ้ยไอ้สัตว์ไอ้
ไม่ก็ถือหัวมาตรงนี้อะไรพี่เลิกถือหัวดิสัส
โอ้ย
น่าจะงั้นน่ะ
อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วพี่เนี่ยผมผมเจอตัวแล้วมาดิเฮ้ย
ไม่มี
เฮ้ยมึงอย่าถือดิ
สองตัวนะ สองตัวแล้วทำอะไรเนี่ยเรา
กูก็เจอแล้วเจอไอ้ย่าแล้ว
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เจอ
แม่งเอ้ยแล้ว
เห็นแล้ว
ตัวเลยเหรอ
ปิดประตูใส่กูไอ้เหี้ยหลุดเลย
เอาหนึ่ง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 
พี่เจอตัวเลยเหรอ
เออดิแม่ง มึงก็ปิดประตูใส่กูสติกูแตกเลยกูหลุดพูดไปมั่วเลยไอ้เหี้ย
ผมเห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วผมรอไอ้พี่เข้าไป
ก็ดีเลยเลย
แม่งอยู่ประชิดตัวกูจัดอ่ะไอ้เหี้ยคนหลอนอ่ะ
นี่แหละพี่นี่แหละพี่ตรงนี้แหละ
กูเอง
ไปเลยเพื่อน
ชัวร์นะพี่ชัวร์นะพี่
นั่นไงนั่นไงผีอยู่น่ะ
เลี้ยวขวา
ไอ้ผีบั๊ก
เออว่ะ
ผีแล้วตามกูมาดิแล้วตามกูมาดิแล้วตามกูมาดิ
ขวาเลยแล้วกันกู
ผีโง่อ่าผีโง่บักว่ะสบายอะ
เอาอีกแล้ว
คือตอนนี้เราต้องหาอุ้ย
อ้า
เหี้ยละ
อ้า
คือตอนนี้เราต้องหาห้องทำพิธีให้ได้นะครับตอนนี้เฮียต้องไปที่ไหนวะเนี่ยแป๊บนึงนะก่อนหน้านี้มาตรงนี้ไม่ได้
มึงมีตัว
ผีบ้าแบบกูผีห้องกูไม่ได้
ผมกำลังหาผมกำลังหาผมกำลังหาห้องทำพิธี
ผี ผีหัวตีประตูมันเข้าห้องไม่ได้เว้ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเฮียกูใส่ไปก่อนละกูใส่ไปก่อนละหนึ่งอันกูใส่ไปก่อนละ ใส่ไปแล้วพี่ใส่ไปแล้ว
ผีหัวตีประตูมันเข้าห้องไม่ได้เว้ยต้องเปิดห้องไว้เว้ย
สวยเพื่อนสวยเพื่อนกูหาอยู่กูหาอยู่
เร็ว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 
หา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 เลยหาเลย
ไอ้ยะช่วยหาน้องไอ้ยะ
เจอแล้ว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 
ใส่แล้วใส่แล้วหนึ่งใส่แล้วหนึ่ง
เออได้แล้วเว้ย
ต้องใส่ในไหนวะ
สวย
ไอ้ไอ้ที่มันดักรอเมื่อกี้พี่ไอ้ที่ ไอ้ที่มันดักรอหน้าประตูอะ
เดี๋ยวมัน พวกมึงจะสบายเกินไปแล้วเดี๋ยวกูปล่อยผีดีกว่าปาผีมา
ไอ้ตัว โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเสียงไอ้สัตว์เอ้ย
แม่งเอ้
กูปล่อยผีไปหามึงแล้ว
ย
เฮ้ยผีมาย่าย่าย่าผีไปแล้วผีไปแล้ว
มันไม่ออกมาถึงนั้นพี่
เหี้ยอย่าให้กูจะเอ๋แต่ว่าเหี้ยกูพี่
ไอ้ย่า
พี่กูจะตาย
ไอ้ย่าไอ้สัตว์
เหี้ยกูไม่รู้กูได้อีกอันนึงแล้วกูได้อีกอันนึงแล้ว
ไอ้ย่ากูเจ็บคอ
หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่
ไอ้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 
เฮียจริงย่า
ไอ้มาแล้ว อ้าว อ้าว หนีไปให้พ้นดิเหี้ย
ไอ้ไอ้มึงมาอย่านี่
อ้าวอ้าวตาย
อะไร
ว้าย ว้ายว้าย
มึงดูวินนี่น่ะมึงเห็นไหมน่ะ
เหี้ยแดกกูแล้วมันจะแดกกูแล้วเหี้ย
วินเข้าห้องเข้าห้องได้เข้าห้องได้เว้ยเข้าห้องได้
กูยอมกูยอมไอ้แม่กูยอมไอ้เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยเสียงแม่งเอ้ย
โอ้ย
ไปไปไปย่าไปมึงไปตามเพื่อนเหลือกันเราแล้วแหละเนี่ย
เหี้ย แม่งคือปล่อยเมาส์เลยเหี้ย
ผมว่าเหี้ยเนาะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
มันเปิดมันเปิดมันมันล็อกเองมันกลัวเองเว้ยย่าเลยดิ
ไอ้ มึงเลิกถือดิไอ้มึงเห็นไหมไอ้ไอ้หน้ากากมึงอะมันทะลุโผล่มาไอ้เหี้ย
เออ เอาเอาก็มึงล็อกประตูใส่กูอ่ะเออ
ไม่แล้วพี่ไปพี่มาล็อกประตูพวกผมทำไม
เออมึงล็อกประตูใส่กูทำไมล่ะเอา
มึงเลิกถือดิมึงเลิกถือเลย
ก็มึงล็อกประตูใส่กู
พี่เลิกพี่เลิกล็อกประตู
เหี้ยเอ้ย
นั่นแหละน่ะมัน
ก่อน
เออ
มันมันอยู่ตรงซ้ายนั่นนะพี่มันอยู่ตรงซ้ายนั่นคือเลี้ยวไปก็ใช่เลยที่ทำพิธีแต่ต้องล่อมันออกไปขวาก่อนอ่ะไม่งั้นเราเข้าไม่ได้อ่ะ
ไปเดี๋ยวกูรอเองมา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 ไปพร้อมยัง
ไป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 อุ้ยอุ้ยเฮียไม่ได้ล่อนะน้องพี่นั่นน่ะอันนั้นน่ะมันมาทางนี้แล้วนั่นน่ะ
ไอ้ไอ้ มึงอย่าถือดิ
มันมาไม่ถึงหรอก
มันมันออกมาไม่ได้ใช่ไหม
มันบั๊ก
มันออกมาไม่ได้ออกไม่ได้ไปเดี๋ยวกูไปเอง
โอเค
มันบั๊กเต็มหน้าจอกูไอ้มึงอย่าถือดิ
กูไม่ได้ถือแล้วเห็นไหมนี่
เฮ้ยเนี่ยมันขึ้นเนี่ยไอ้ไอ้มึงถือเนี่ย
มันมันมันเข้าไปซ้ายหรือยังไงวะ
กูไม่ถือ
ผมไม่ได้ถือไม่มีใครถือเลย
มันแวบมันแวบโผล่แบบ
เออ
เต็มมันบั๊กเว้ย
เข้าซ้ายดิพี่เข้า
ไว้ห้องไหนอะ
มากูรอแล้ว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 ไปใส่ไปใส่ไปใส่
เข้าซ้ายนี่เข้าซ้ายนี่นี่ตรงนี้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 เออ นี่นี่ตรงนี้เลยพี่ตรงนี้
เอานี่กูมาใส่เดี๋ยวนี้กูมาใส่อยู่มาใส่อยู่มาใส่อยู่
ไอ้ไอ้
ใส่เลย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 
มันขึ้น
กูกำลัง แม่กูยอมตายเลย
ผมใส่ไปแล้วเนี่ย ว้าย
ไอ้เหี้ยใครแม่งโยนโอ้
ว้ายไอ้พี่แม่งก็พูดจาหน่อยเลยภาษาไทยพูดเป็นไหม แม่งไม่พูดอะไรเลยไอ้เอ้ย
ยายอยู่หลังมึง ไอ้ย่าอยู่หลังมึงมาแล้วใกล้ใกล้ชิดจัด
ไม่ได้ไม่
ไหนวิ่งห้องไหนวะกูยังภาษายังไม่รู้ห้องเลยเนี่ยมึงรู้เหรอ
เลี้ยวซ้ายเนี่ยเลี้ยวซ้ายนี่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 เลยนี่เลยนี่นี่นี่ตรงนี้เนี่ย
โอเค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 
พี่ไปใส่นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ห้องขวามันมีหลายแยกอ๋อโอเค
เฮ้ยเนี่ยเนี่ย
กูมาใส่เพื่อนกูต้องถือ
มึงถือเนี่ยมันขึ้นเนี่ยมันมันขึ้นหน้าจอกูเนี่ย
กูเอามาใส่มันก็ต้องถือว่าเพื่อน
ก็เกมมันแปลกๆแล้วไอ้เหี้ยมันไม่ได้บั๊กแล้ว
ไม่ใช่ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละผมยังไม่เป็นเลย
เฮ้ย เออมึงเป็นคนเดียวเว้ยมึงหลอกมึงโดนผีหลอกละผีโรบอกหลอกแล้วเนี่ยผี
โอเคเข้าไป
โอ้ย
โรบอกหลอกแล้วเพื่อน
มาไกลแล้วไม่เอาไอ้สัส
ไปพี่หาดิอันนึง
อยู่ในมือกูเนี่ย
ช่วยด้ว
ได้แล้วได้แล้วอีกอันหนึ่งได้แล้วอีกอันหนึ่งได้แล้ว
ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ
ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยนี่จงใจโดนเลยควายไอ้เหี้ยไอ้
เฮ้ย ไม่ได้ต้องใจโดนกูจะต้องจะทำไมล่ะมันก็ตายเพื่อกูอ่ะ
เจ็บคอไอ้มึงอย่าเล่นดี
โอ้
น่าสนุกกว่าแบบนี้อ่ะน่าสนุก
โห โอ้ยแม่งเอ้ย
ผมใส่เองผมใส่เองผมใส่เอง
แล้วเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย แม่ง
ครบยังครบยัง
ครบแล้ว
เขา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 
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
โอ้ย
สะดุ้งคอมโบเยจบเรียบร้อย
สนุกเว้ยเกมสนุกเว้ย
แค่นี้เหรอวะ
สนุกเว้
เอาไปหนึ่ง
เป็น
ยสนุก
เอาไปหนึ่ง
เกมที่
เว้ย
dislike เหี้ยเอาไปหนึ่ง dislike ไอ้สัส
อ่าใครที่ชอบรีวิวไลค์เอาไปเจอใหม่คลิปหน้านะครับ
ย่อย